โอเคกลับมาต่อกันเลยดีกว่าเว้ยสวัสดีครับพวกผมนายทีนะฮะในเกม Toram Online วันนี้อยู่ในช่วงอีเวนต์ทำ quest ก็ หลังจากจบ EP แรกไปนะฮะแล้วก็มาตัดเป็น EP 2 เลย แต่ที่จริงมันก็ EP เดียวกันเลย แต่แค่ว่าผมไม่ได้ถ่ายต่อแค่นี้ เนื่องจากไปเช็คดูแล้วก็เอ้ยใช้ได้อยู่ เพราะมันไปล็อกเอา อันนี้เลย ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะไปล็อกเอา เขาเรียกว่าอะไรนะเอาอะไรนะลืมแล้วอ่ะ ล็อกแป๊บไม่ใช่ คือมันไป เล็งที่กราฟผมเลยดังนั้นเวลาอัดผมจัดยาวได้เลย แต่ครั้งนี้เป็นพิเศษคือผมตัดคลิปแล้วมาอัดใหม่ งง พูดอะไรวะเมื่อกี้ งง กูก็งง <laughs> ทุกคนงงผมก็งง คลิปนี้จะพูดงงๆหน่อย โอเค quest ต่อไปเราจะไปอยู่ที่ ขอเช็คแป๊บ โอเค แต่ อยู่ที่สุสานจักรพรรดิอยู่แล้ว
ใช้อะไรว่ามากเลยหงุดหงิดมากขี้เกียจเดิน You know คือบางทีผมก็สับสนนะว่าผมไม่จ้องจอเขียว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 หัวจิ้วจิ้วไม่ใช่ที่ลงด้วย แล้วทางเราอยู่ไหนทุกคนทุกคนช่วยผมด้วยผมหาทางออกไม่เจอ หวัดกินโอเคดูแลสุขภาพด้วยนะสำหรับใครที่เป็นหวัดนะฮะโอเค บอสโอ้เชี่ยเจอวิธีบอสเลยทุกคน I want to be แล้วแม่งไม่บอกสถานที่กูด้วยเชี่ยเอ้ยน่าอยู่ที่เดียวกันแหละใช่ไม่น่าอยู่ที่เดียวกันแหละใช่ใช่อยู่ที่เดียวกันจริงนั้นเขาไม่ส่งสถานที่ให้นะคงอยู่ที่เดียวกันแหละคนใช่มันอยู่ที่เดียวกันคนผมเดินที่ไม่ใช่อะไรนะผมหาของอยู่ อ่าฮะ อ่า ฉันเกลียดคนที่เขียนอันนี้มากเลยมันเขียนแบบไม่ถูกต้อง แล้วใครส่งแชทกูมาแชทกู แชทกูมาแล้วส่งมาได้เปล่าอะไรประมาณนั้นโอเค อ่าฮะ นี่
ก็ นั่นแหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรละ เราก็จะทำ quest ไปเรื่อยๆ ใช่ เราทำ quest ไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ <laughs> เรารับ quest มาแล้วทำ quest แหละทุกคน ก็ ภาพไม่ค่อยสวยนะ ขออภัยด้วยจริงๆ อัดได้แค่นี้จริงๆแหละ อยากทำคลิปแบบภาพ งดงามมานตะไพอ่ะ อยากทำอย่างเงี้ยนะ แต่มันทำไม่ได้ ก็ขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่คิดว่า ช่องนี้มันไร้สาระก็ <laughs> unsub ได้นะฮะ แต่ใครคิดว่ามันมีสาระในเกมก็ กดติดตามได้นั่นเอง เงา ได้ยินเสียงบนเลื่อนเมาส์ไม่ใช่อะไรนะผมดูเฟซไปด้วย คือมันไม่มีอะไรทำอ่ะ เรากว่าจะเดิน quest อีกเดินไปนู่นเดินไปนี่มันขี้เกียจไง คือไม่ใช่ว่าอะไรหรอกขี้เกียจเขาขี้เกียจมันจะครองโลกแล้ว นกสองตัวเนี่ย เราจะใช้ไทฟูนเลยไทฟูน บุ้ม อุ้ยเสียงเกมดังขึ้น ผมออกไปเช็คคลิปนะฮะ เมื่อกี้เสียงเกมเลยดังกว่าเดิม โอเค ก็ ลุยต่อ บิ๊ก มันต้องการบิ๊ก แล้วบิ๊กนี่มันต้องเอาอะไรบ้าง เช็คก่อนนะฮะ ไม่เช็คอะไรเลยนะฮะ มาถึงก็ จิ้มเลย จะงอยปากสามอันนะฮะ จูม เราต้องทำ6ชิ้นนะฮะ จะงอยปาก เราหาทางออกก่อน เราจะออกไปบู๊กับมันข้างนอก ลอยริ้วครับ ลอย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 
ไปหมดแล้วสมอง ไม่ได้เล่นเกมนานไปหมดแล้วอย่ามงจะมองคนเคสเกมเนี่ยบุ้มแอะพังงะแป๊บ บึ้ม บึ้ม มานาหมดไว้ไปฮะทุกคนมานาหมดไวเกินนะเขาอยากได้แบบ skill แบบไม่ลด mana ทำไง <laughs> งอน งอนแป๊บงอนแป๊บ ยังไงปากเอา6ชิ้นนะฮะ quest ตรงนี้สำหรับใครฮะอยากทำ quest นะฮะก็ไปรับ quest เอานะฮะ ห้าม ห้ามห้ามห้ามทำไมปากไม่มี ตรงนี้ไม่มีเหรอ ไม่นะฉันหวังว่าฉันจะได้นะแกที่ฉันรีไป ไม่ใช่รีนี้ อยู่ไหนนะนี่ เหนียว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  ไม่สำคัญนะมือเหล็กอะไรพวกนี้เพจไม่ได้ด้วยอยากเอ้ยทำไมไม่ไปขายในหมู่บ้านขี้เกียจเดินอ้อมอีกโอ้ คนขี้เกียจทำให้คนขี้เกียจไปนะ หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวจะเรียน skill สายสร้างอยู่นะฮะสำหรับใครนะอยากให้สร้างอะไรนะ add มาได้นะ add มาได้นะแต่ผมจะไม่สร้าง <laughs> เหงาแกล้งมาดูเล่น ปีกกลางเหินไปไม่มีในความหวัง แกบังอาจ แกบังอาจทำให้ฉันขายหน้าโทษทีเมื่อกี้คิดคำอยู่ <laughs> ที่เงียบๆไปนี่ไม่ใช่อะไรนะผมคิดคำอยู่ มันนั่งทำคลิปคนเดียวแล้วมันเหงาไง เฮ้ยบ้านสวย ผมพูดอะไรออกไปก็ รู้สึกงงๆหน่อยว่าผมอยู่ๆผมก็พูดคำว่าบ้านหรืออะไรสวยๆขึ้นมาคือตาหนึ่งจ้องคอมตาหนึ่งจ้องโทรศัพท์มันก็จะแบบ เว่อร์ๆหน่อยนะฮะไม่ต้องห่วงผมไม่ขายแว่นหรอกครับผมไม่มีแว่น ไม่มีสปอนเซอร์ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ ใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์นะสนับสนุนได้นะ อยากได้จริงๆบอกตรงๆว่าอยากได้จริงๆอ่ะ นี่ได้2มาแล้วทุกคนเหลืออีก6อันเหลืออีก4อัน นะฮะใครอยากสนับสนุนนะแชร์ได้นะฮะ ไม่โจมตีวะ โดนตีคืน แถว นั่นแหละ ตาเลิกดูคอมเถอะลูกเอาตาไปดูเกมพอตอนนี้ ลูกอัพเดดู ไฮสวัสดี นี่แน่ จังไงปะนี่ เราต้องทำทุกอย่างเป็นจริงให้ได้ ฉันนะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย <laughs> ทำไมอยู่พูดราชาโจรสลัดทุกคน ไม่นะฉัน สมองไปแล้วทุกคน <laughs> ก็เฮ้ยครบแล้วมั้งไม่ครบแล้ว6 อันเองใช่6 อัน โอเค เหลืออีก2โทรถาม ทำไมมันนานจังอะทุกคน ทำไมฉันรู้สึกว่าอะไรพวกนี้มันนานจังเลย ทั้งที่ผมเป็นคนที่แบบขี้เกียจแต่ผมก็ยังรับงาน แต่ว่ามันคงมีราคาสูงแน่นอนไม่ คงไม่ใช้มีต่อยงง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 งฉันเพียเสียงราชาเพียงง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 ง มันไม่มีมุกจะเล่นนะทุกคนทุกคนไม่ต้องห่วงนะเราจะเจอความบ้าอย่างนี้ไปตลอด ตลอด EP นี้จะไปถึง EP สุดท้าย เพราะคนทำมันไม่ปกติ เพราะผมเป็นคนไม่ปกติ เอ๊ะ แล้วไอ้มันได้เยอะอยู่ด้วย โธ่อย่าไปหลบนี่แหม อยากซัด skill เข้าไปใส่จริงๆ Be the one be the one โอ้ไร นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ก็ EP นี้ไม่มีอะไรผมพบที่ดีนะมันไม่มีอะไรนอกจากเดินทำ quest ทุกคนจะไม่แปลกใจเลยที่ผมพูดนู่นพูดนี่ไปครับเพราะมันไม่มีอะไร
มันหน้าต่างกับ quest มันไม่มีอะไรเลย จริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีจริงๆมันไม่มีเลยเนี่ย ครบแล้วมั้ง6 อันถ้าจะไม่ผิดนะ6 อันเลยชัวร์ ชัวร์ 100% 6 อัน ช่างไว้เนี่ย6 อัน6 อัน ต่อไปชั้นล่างถ้าจะไม่ผิดนะมันอยู่ชั้นล่างอีกอันหนึ่ง คริสตัลวิญญาณคุณพระมังกร <laughs> พูดเหมือนตัวเองถูกอะ โอเค quest นี้เอา3 อัน ก็คือเอา6 อันเหมือนเดิมโอเค แง่บัดดีบัดดีทุกคนไม่ได้เจอกันนาน โอ้ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยขึ้น เนี่ยมันผีเสื้อแดงมันไม่ค่อยขึ้น อยากให้มันขึ้นเยอะๆ
มันจะได้แบบฟาร์มไว นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยขวางทางชิบหายโอ้ย ปีเทพธิดาขอเช็คก่อนนะฮะว่าปีเทพธิดาได้ยัง ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้อะไรเลย ทำไมมันช้าอย่างนี้ล่ะทุกคน ฉันไม่ชอบอะไรที่มันฟาร์มช้ามากเลยนะ ที่ผมเงียบไปก็ขออภัยนะผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรผมก็เลยดีเลยคิดอยู่ มันไม่มีอะไรเยอะ นี่กระทานี่น่าสนไม่ค่อยได้ใช้ทาง มันไม่ค่อย final เลยถ้าจะไม่ผิดนะกระทา เปลี่ยนอุปกรณ์ มันลดมานาเยอะเลย นี่แต่มันไล่ไปนะใช้กระทาแต่มันดูดิคือไทยพูดเบามาก หรือจะซื้อกระทาไปปะเฮ้ยกระทามันก็เบาอยู่แล้วนี่หว่าแต่ไม่ใช่เปลี่ยน character อุปกรณ์น่าจะใส่เดียวแล้วนี่คือมันไม่แรงอ่ะบอกตรงว่ามันไม่แรง โอเค เงียบไปก็ขออภัยนะบอกตรงเลยตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร แล้วมันมีน้อย คำพูดตอนนี้คือ quest มันยาวคือภารกิจมันก็ลูกทอง เรืองแสงโอเค ขนปีกเทพธิดามันเอาอะไรนะลืมละ ไม่ใช่ขนเทพธิดา ขนปีกเทพธิดาขนปีกเทพธิดามันต้องขนปีกหรือขนเทพธิดาขอเช็คก่อนนะคือบางที quest มันไม่ได้คือเข้าใจไหมว่าบางคนเขียน quest แล้วมันเป็นความเคยชิน ขนปีกเทพธิดาน่าจะนี่แหละครบละ6 อัน <laughs> บนไปทำ quest เสร็จโอ้สุดยอด น้อยนี่มันแข็งแกร่งอ้าวอย่าลบ เกือบแล้ว เกือบไปลบมันแล้วทุกคน เกือบลบอ่ะที่ตัวเมื่อกี้ เกือบหน้าตาคอ ปีกนก เจ็บ เก็บอะไรไหมไม่เก็บหรอกทิ้งแล้ว มันไม่ค่อยมีประโยชน์ตอนนี้คือเราไม่ค่อยได้ใช้เลยมันก็เลยรู้สึกว่าอะไรวะมันคืออะไร ก็ย่อยย่อยย่อยให้ยับเลยมันไม่มีอะไรแล้วย่อยย่อยต่อไปดู นี่แหละต่อไป quest ที่2ปีกนกเลือเจ็บ โลกเหรอ โลกกับกาค่ะข้าจะไปซื้อทีหลัง ย่อยย่อยย่อยให้หมดย่อยมันให้หมดทุกคน หมดละ
ต่อไปสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือตืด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  ตืด ตืดตืดปราสาท จันทรา อ๋อไปปราสาทจันทราก่อนแล้วกันวันนี้ ก็ถ้าเงียบไปก็ขออภัยนะคลิปนี้ คือบางทีผมไม่รู้ว่าจะคิดอะไรออกมาเป็นคำพูดแล้ว มันก็จะ ตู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  มันจะเป็นเสียงเงี้ย สมอง เดี๋ยว stop stop ปู stop ปู ก็คือราว20ราว40เลยถ้า จะไม่ผิด40อัน โอ้ คือบางทีเมธเราก็เบาไปเบาไปนะทุกคน
มีหน้าตา40 อันนะฮะถ้าจำไม่ผิดโอเค ยาเดี๋ยวนี้ เนื้อแนว โอ้ยเฮ้ย ที่ตั้งหางคือมึงให้กูฟาร์มอะไรอันนี้มีวิญญาณอ๋ออยู่นี่ตัวละครมีอยู่นี่แต่ผมไม่สังเกตแล้ว ไม่ทนละโดนตีคนเดียวไม่ทนละ คือเราตีเบาอะตัวละครเรา ไอเทมฝาก skill เลยไม่มีลูกอ๋อลืมเราดี status ไปถ้างั้นเอาใส่มา เวฟ แล้วก็ ไปดอก EP ก่อนฮะใครหาตัวปลาลูกดอกนี่หา มันเสียงเบาอะผมว่าคลิปนี้คลิปไหนคลิปก่อนก็เสียงมากคลิปนี้ก็เสียงเบาทุกคลิปมาเสียงเบา ขอ ชาร์จก่อนอย่าเพิ่งทำร้ายเรา เราไปกินไทยสมบูรณ์แอทแทก ผมจะบอกไหม เดี๋ยวนะแต่โอ้โหยังไม่ครึ่งเลยยังไม่ครึ่งทางเลยเราฟาร์มมาขนาดนี้ยังไม่ครึ่งทางเลยยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งเลยทุกคน เฮ้ย quest นี่มันช้าจริงๆ ทำไมผมชอบกดรัวๆ ตีลูกตีมัน ก็ฟาร์มไปเนี่ยชีวิตนี้มีแล้วชีวิตนี้ฉันมีแต่ฟาร์มใครเล่นเกมออนไลน์จะ ใครเล่นพวกเกมพวก RPG จะเข้าใจว่าชีวิตนี้มีแต่ฟาร์มแต่ก่อนผมตั้งใจฟาร์มอย่างเงี้ยผมไม่สนใจเรื่อง quest ตอนนี้มารู้จักว่าเงินมีประโยชน์แค่ไหนก็เลยต้องฟาร์มยาว ไงอยากได้ skill แบบโอ้ตัวแบบเนี้ยมันมีนะใช่ไหมใช่ไหมทำใครทำใครแล้วใครต่อ บูมบูมมาใช่ไหมลูกทุกคน ปิดคลิปนะทุกคน
โอเค test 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 หลังจากที่ตัดไปเมื่อกี้นะฮะ ก็ เวลามันเพิ่ม ผมไม่ได้ไปกดหยุดคลิปด้วย เมื่อกี้ผมเผลอไปกดอัด ยังไงดี ตัดไปตอนส่ง quest เลยดีกว่าผมว่า <laughs> ดูมันฟาร์มไปแล้วมันเสียเวลามาก เรียบร้อย ครบแล้วมั้ง ขอบคุณแล้วครับ เดี๋ยวไปอีกที่กัน โอเค มาต่อเลยดีกว่า หลังจากที่ผมวิ่งหาอยู่ทั่วแมปเลย
โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่เสร็จดีกว่าตรงนี้
What? What the fuck?